สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ อายุ 1 ปีนะครับกับ 3 เดือนนะครับ1 ปีกับ 3 เดือน หลายๆท่านนะครับ ก็บอกว่าลงอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับว่าต้นเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผมนะครับลงคลิปไปหลาย ๆ คลิป เกี่ยวกับการดูแลโดยเฉพาะนะครับ การ ใช้นะครับผ้าปูโคนต้นกับการใช้นะครับ โบรอนทางดินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย ก็ 2-3 วันก่อนก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะโปร่งแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเอาออกอีกสักกิ่ง2กิ่งนะครับ ก็คือ ในระยะ 1 เมตรของความสูงเนี่ยก็จะไว้ประมาณ 3-5 กิ่งนะครับ ก็จะลองดูนะก็พอดีทำตามนะครับ ของท่านอาจารย์นะครับ ท่านหนึ่งที่อยู่ มหาลัยม.กำแพงแสนท่านแนะนำไว้นะครับ ทีนี้นะครับมาดู เวลาผมตัดแต่งนะครับ ผมก็ใบทุเรียนผมก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ ก็เห็นว่าผ้าคลุมวัชพืชก็ยังอยู่นะครับ ผ้าคลุมก็ยังอยู่ เห็นไหมฮะตอนนี้จากเมื่อก่อนเนี่ยผ้าเขามีช่องว่างของอากาศเดี๋ยวต้องตัดออกตอนนี้ต้นเขาโตนะครับ ต้นเขาโต ประมาณนะครับ ประมาณ นี่ เป็นกระป๋องน้ำเห็นไหมฮะนี่โคนต้นนะครับ ก็ เป็นน้ำดื่มของยันฮีก็ลองดูครับประมาณนี้แหละนะครับโตค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดตรงนี้ออกเพื่อจะระบายอากาศนะครับ ผ้าคลุมก็ยังดูก็เห็นว่านะครับ ลักษณะสีของต้นนะครับ ก็สวยงามนะครับ การขยายต้นค่อนข้างดีนะครับ กิ่งก้านก็ปกติการเจริญเติบโตทางยอดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับ ต้องพูดแบบนั้นเนื่องจาก ผมเนี่ยเน้นไปทางการใช้นะครับ ปุ๋ยหมักฮิวมัสแร่จุลธาตุต่างๆนะครับ การดูแลทางใบนะครับ การให้อาหารก็จะเป็นอาหารพืชฟาร์มคุณดินที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเห็นว่ายอดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของป้องกันโรคและแมลงนะครับ ก็จะใช้นะครับชุดโปรนาโนก็จะมี ผงขมิ้นนะครับ ผงบอระเพ็ด แคลเซียมนาโน แล้วก็น้ำมันสะเดา บิวเวเรียเมทาเรเซียม น้ำส้มควันไม้หมักยาฉุนนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ดูว่าอะไรลงแบบไหนเราก็ใช้ให้ถูกจังหวะแค่นั้นเองครับ ต้นค่อนข้างโปร่งสำคัญนะครับ จากที่ผมตัดแต่งเนี่ยต้นโปร่งทำให้ต้นเนี่ยเขาแข็งแรงนะครับ เรื่องแมลงต่างๆนะครับก็จะน้อยนะครับ พอเราตัดแต่งนะครับเขาก็จะแตกกิ่งก้านใหม่ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ตอนนี้ก็สูงน่าจะประมาณ 3 เมตรได้นะครับ เพราะว่าสูงกว่าเสาพริกไทย2.50 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็สูงมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นการอัปเดตกันนะครับว่าเขายังอยู่ดีนะครับ ต้นนี้ปีนี้ผมใส่โบรอนไปประมาณสักน่าจะ50กรัมนะครับใส่ทางดินนะโบรอนเน้นใส่ทางดินแล้วก็ใส่บริเวณปลายทรงพุ่มเหมือนเดิมนะครับห่างจากปลายทรงพุ่มเนี่ยประมาณ 20-30 เซนนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับปุ๋ยทุกชนิดนะครับก็ต้องทำประมาณนี้นะครับให้มาไกลๆเลยนะครับเขาจะได้เดินรากดีๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ โอเคครับ